ตามหาผู้รู้ พระธรรมเทศนาโดย หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ณ วัดป่าอุดมสมพร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นั่งให้สบาย นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้สบาย เราต้องการความสุขความสบาย วางท่าวางทางให้สบาย สง่าผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องกดต้องตึง วางให้สบาย พอกายเราสบายแล้ว วางดวงใจให้สบาย เมื่อใจเราสบายแล้ว ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์อยู่ในหัวใจ เชื่อมั่นอยู่ในนั้น จึงให้นึกคำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆสามหน แล้วให้นึกพุทโธพุทโธเพียงคำเดียว หลับตา งับปากเสีย ให้ระลึกอยู่ในใจ พุทโธคือความรู้ ความรู้อยู่ตรงไหนล่ะ ตาเราก็เพ่งดู ที่ว่าพุทโธ ให้กำหนดดู นี่เราอยากรู้ โหก็ลงไปฟังที่รู้อยู่นั่น สติของเราก็จดจ่อ ดูอันรู้อยู่นั่น อย่าส่งใจไปข้างหน้าข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะท่ามกลางอันรู้อยู่ ความรู้อยู่ตรงไหน เรากำหนดอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องหา วางให้หมด ดูอันรู้นั่นอยู่ นี่แหละ เราจึงรู้จักว่าที่พึ่งของเรา เมื่อจิตของเราสงบเป็นสมาธิ ตั้งมั่นตรง แน่วอยู่ภายใน ใส รู้สึกเบาตนเบาตัว เมื่อจิตสงบแล้ว หายทุกข์หายยาก หายความลำบากลำคาญ มีแต่ความเบา มีแต่ความสบายนั่นแหละ ที่อยู่ของตน นี่เรียกว่าเป็นกุศลกรรม เมื่อจิตของเรามีความเบาความสบายแล้ว มันนำความสุข ความเจริญมาให้ มันได้อุบายปัญญา ความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นตรงนั้น เราพัก เราจะมีกำลัง สติของเรา สมาธิของเรา ปัญญาของเรา เกิดจากนั้น มันไม่ได้เกิดจากที่อื่นที่ไกล เรารู้นี่ จิตของเรามืด ผู้รู้นั่นพุทธะ แปลว่าผู้รู้ เราอยากให้มันเป็นอยู่ยังไง ผู้รู้ว่ามืดมันมี มันมืด เราก็ยึดเอามืด เอามาเป็นตัวตนเสีย มันสว่าง ก็ไปยึดเอาความสว่างมาเป็นตนเสีย มันเป็นไปอย่างนี้ มันทุกข์ ก็ไปยึดเอา